ลองกินคอลลาเจน gummy แบบเร่งด่วนกัน
เดือนเนี้ยทุกคนหนึ่งเม็ดเขามีคอลลาเจนห้าร้อยมิลลิกรัมพิมจะกินวันละสิบเม็ดเพราะว่าร่างกายเราสามารถดูดซึมคอลลาเจนได้สูงสุดวันละ ห้าพัน มิลลิกรัม
ตามนี้เลยแปะไว้ให้
อีไหวช่วงนี้สิวบุกอืมอืม
อ่ะ เริ่มวันที่หนึ่ง
ชิ้นแรกหืม อร่อยมาก
อีกแปดชิ้นรวดเดียวเลยจ้า
อืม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 
สิบเม็ดเหมือนเดิม เดี๋ยวเราจะเอาออกมาก่อนเลยฟรึบฟริงสิบเม็ดเดี๋ยวเอาเข้าปากหมดเลย สิวแห้งลงเยอะเลย
อืม
Day เจ็ดแล้ว
สอง อืม
อัปเดตผิวกันหน่อยครบเจ็ดวันเรียบร้อยแล้ว
ตรงนี้ก็คือจะเหลือแค่รอยจางๆนะทุกคน ส่วนผิวมีความลื่นแบบลื่นมาก แต่งหน้าง่ายขึ้น แล้วผิวก็จะมีความแบบใสๆ bright ๆอะทุกคน แล้วก็รสชาติอร่อยมาก เพราะว่าเขาผสมน้ำสตรอเบอรี่แท้เลย อร่อยกินง่ายไม่คาว
อันนี้ของ Bestol X DHC COLLAGEN GUMMY นำเข้าจากญี่ปุ่น ข้างซองบอกว่ามีคอลลาเจน สองหมื่น มิลลิกรัม วิตามินซีไบโอติน แล้วก็วิตามิน บี สิบสอง เลิศไปหาตั้ม